กวนคนอื่น
อยู่แต่กับแม่อยู่กับแม่สองคนตีกัน
ตีกัน พอปวดหัว
โจมา ด้านบน
ฝากพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับค่ำนี้โตเกียวมิวสิกมาแล้วนะครับก็จบตรงนี้จากนี้ไปซ้อมสคริปต์ใหม่โชว์ใหม่นะครับ139 บาททักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ
บัญชีเงินเงิน พ่อเชิญด้านบนเลยค่ะ ฮะ แอดมินโยจบค่ะ
แม่
ลูกแม่อยู่นี่
แม่
นั่งดีๆนะลูก ไม่ดื้อไม่ดื้อ
เอาเสาอันนี้ออกได้บ่ ขยับเก้าอี้มาบ่ต้องติดเสาบ่ได้ติ
เจริญพรญาติโยมสาธุชน FC พ่อพ่อแม่แม่
อืม
ทุกบ้าน ทุกหลังคาที่ ตั้งใจมา งานพระป่าของ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นพระป่ามหากุศลหรือการกุศลเพื่อหารายได้สมทบทุน ให้กับวัด โรงเรียนและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล บัดนี้ได้เวลา อันสมควรแห่งการประกอบพิธี เจริญพระพุทธมนต์เพื่อฉลองสมโภช องค์พระป่าหรือกลองพระป่า
พิธีสมโภช
ขอเชิญ
ซองผ้าป่ามหากุศล
รัตนาพรหอมหวน หรือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง จุดธูป บูชาธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อืม ทันสมัยเนาะ
ทุกคนประนมมือ ไวยาวัจกรอาราธนา
อยู่กับพ่อเอกไหมอลิสไหมอยู่ดีดี
เชิญไวยาวัจกร พาประกอบพิธี
ต้น เงินเรามาแล้ว
ของเราก็ยังมีมาอยู่ เออมา
โอ้ยใส่แว่นด้วยเจ้ากัน พ่อโจเห็นธูปเป็น6 7ดอกครับ
พ่อเลี้ยวเห็นเป็นหกเป็นเจ็ดดอกคุณว่าสันเห็นถูก
6 7ดอก
สายตา ตาไล่ ตาไล่ตาบ่ดี
ตั้งใจ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระ อาราธนาศีลพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ถุงสีแดง
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยาปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยามปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
เห็นไหมบ่ได้ถูกไปไง
Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
ค่ะ มาร่วมทำบุญนำกันค่ะ ขอให้พ่อแม่แม่ FC ที่เบิ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ค่ะ ให้ได้บุญได้หลายนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณค่ะ